สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูบีนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้ออันตรายจากการใช้งานและอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนรู้ไหมคะว่าบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ เราจึงควรรู้จักวิธีที่จะป้องกันอันตรายบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ และควรใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างรู้เท่าทันค่ะ ไม่หลงเป็นเหยื่อให้มิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์นะคะ ซึ่งวิธีที่จะป้องกันอันตรายบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ เราจำเป็นจะต้องรู้จักกับอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตทุกรูปแบบเลยค่ะ เพื่อหาแนวทางในการป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยต้องตกเป็นเหยื่อนะคะ และเพื่อไม่ให้มิจฉาชีพนำข้อมูลส่วนตัวของเราไปหาผลประโยชน์นั่นเองค่ะนักเรียน คุณครูมีตัวอย่างนะคะ อันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อที่1นะคะ การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะคะ เช่น ข้อมูลที่เป็นเท็จ หรือข้อมูลที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความเสียหายและเสียชื่อเสียงค่ะ 2นะคะ การล่อลวงเยาวชนค่ะ เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับการพูดคุยในโปรแกรมสนทนาผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนใหญ่ค่ะ 3นะคะ การหลอกลวงแบบฟิชชิ่งนะคะ มักจะมาในรูปแบบของการส่งอีเมลหรือเว็บไซต์นะคะ เพื่อหลอกลวงให้เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวค่ะ 4นะคะ การก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตค่ะ เป็นการใช้คอมพิวเตอร์ในการกระทำความผิดเพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ความเสียหายค่ะ 5นะคะ การกระทำผิดกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ เป็นการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ กระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำว่าอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูความหมายกันเลยนะคะ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หมายถึงการทำความผิดโดยใช้ช่องทางบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย เป็นเครื่องมือนะคะ เช่น การหลอกขายสินค้า หลอกให้ลงทุน หลอกให้บริจาคเงิน ผู้กระทำการหลอกลวงนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างไป จะเรียกว่าอาชญากรไซเบอร์นั่นเองค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวอย่างของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง เราจะได้หลีกเลี่ยงการกระทำแบบนี้นะคะ 1นะคะ ถ่ายรูปเพื่อนในโรงเรียนไปเผยแพร่ทางออนไลน์ โดยที่ไม่ขออนุญาตเจ้าของก่อนนะคะทำให้เจ้าของภาพเนี่ยได้รับความอับอายเสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเองค่ะ 2นะคะ คัดลอกผลงานของผู้อื่นนำไปใช้ประโยชน์โดยไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของนะคะ 3ค่ะ เผยแพร่ภาพนิ่งหรือคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาลามกอนาจารทางออนไลน์ค่ะ 4นะคะ นำข้อมูลทางการเงินของผู้อื่นเนี่ยไปใช้ประโยชน์ค่ะ 5นะคะ เจาะทำลายระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น หรือนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ หรือที่เรียกกันว่าแฮกเกอร์นั่นเองค่ะ จะมีข่าวให้เห็นได้เยอะเลยนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ 6นะคะ เจาะทำลายระบบคอมพิวเตอร์ข่มขู่ให้ผู้อื่นเนี่ยหวาดกลัว หรือทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนจะได้หลีกเลี่ยงการกระทำเช่นนี้นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าผู้ที่กระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยจะต้องได้รับโทษนะคะ ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ คุณครูมีตัวอย่างการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ คุณครูยกตัวอย่างสถานการณ์มาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ สถานการณ์ที่1นะคะก็คือแจนเนี่ยแอบเข้าระบบคอมพิวเตอร์ของแต้ว เพื่อจะคัดลอกการบ้านวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยที่แต้วเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้แจนเนี่ยเข้ามาใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ของตนนะคะ สถานการณ์ที่2นะคะก็คือการกระทำของแจนในครั้งนี้นะคะทำให้คุณครูเนี่ยสงสัยว่าแจนแล้วก็แต้วเนี่ยลอกการบ้านกันค่ะ สถานการณ์ที่3นะคะ คุณครูจึงสั่งลงโทษนะคะ ให้ทั้งสองคนนะคะทำการบ้านเพิ่มอีกคนละ3ข้อนะคะ โดยที่แต้วเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ว่าแจนเนี่ยแอบเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของตนนะคะ แล้วก็แอบลอกการบ้านวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็เลยต้องถูกลงโทษไปด้วยนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ การกระทำของแจนนะคะ เป็นการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ดังนี้นะคะ นักเรียนมาดูกันเลย 1นะคะก็คือเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองค่ะ ก็จะมีความผิดโดยจำคุกไม่เกิน6เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ 2 ก็คือเข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ มีโทษจำคุกไม่เกิน2ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างนะคะ ปัญหาอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะไปแล้ว แล้วก็ยกตัวอย่างการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะคะ นักเรียนนะคะก็เลือกใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นะคะ ไม่เข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลยนักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดในเอกสาร on hand ด้วยนะคะ โดยที่นักเรียนนะคะ มาดูข้อมูลจากในคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ